ผู้ชมมาเบิ่งหมายนี้ครับบาดนี้ หมายปลาค่อได้ท่านผู้ชมไหม หมายนี้ ปานสิเปลี่ยนเบ็ดเป็นเบ็ดฝรั่งบาดนี้ ปลาก้าบ่กิน อันนี้เปลี่ยนเป็น เอาเบ็ดฝรั่งครับท่านผู้ชม ใส่ละเหยื่อไปใส่ละ เห็นแล้ว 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 มาเอาอดใจรอจักหน่อยครับ ขออนุญาตใส่เบ็ดจักหน่อย จัก 4-5 นาที <laughs> ปลา มันคือใส่เหิงแท้ เราสิเว้าเลย ตับปานคนอ้วนนี่ เว้าเล่นซื่อๆ ครับ บ่เหิงดอก แป๊บเดียว แป๊บเดียว ดีฮะ เกาะเหยื่อบุดเดียวครับ นี่ได้แล้ว นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่ นี่ เหยื่อเราครับนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา เอามาเบิ่งกันครับ เห็นอยู่บ่ เหยื่อแล่นเข้ามาท่านผู้ชม มันยั่วปลาค่อได้เนาะ เอ้ย โอ้โห โอ้โห หัน เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาโต เกือบครับ อื้อหือ มา มา มาลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชม เบิ่งหนู ได้ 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 อยากเป็นที่สนใจเพิ่นได้หั่น อยากเป็นที่สนใจเพิ่นได้เด้อ เป้า มาสวาบเอาแบบใกล้ๆ คนตึกอีก เอามาเลยแม่ ครวบขึ้นเลยแม่เนาะ ท่านผู้ชมเนาะ เอาจุบเจือหนู เอาจุบเจือหนู เซียนเขาเว้านี่ตึก ตึกค่ำๆ นี่ปลาแห้งกินได้ ปลาแห้งกินครับ เอา มันแม่นความเขาอยู่บ่ล่ะ ลองเบิ่งหนู ลองเบิ่งหนู ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง อย่าเว้าแฮงหลาย ปลาตื่น เว้าแฮงหลาย ปลาตื่น ตาปาน อย่าขี้โม้ขี้คุย เซียนเขาตึกปลาเขาเงียบๆ หยองๆ ไปผู้เดียวซ้ำ เฮ้ย เป็นหมายงามแม่นบ่ท่านผู้ชม โอ้ ถ้าเป็นปลานี่มันก็จะหวายสวาบด้วยแหละ คิดว่าเป็นเขียดนะ คิดว่าเป็นเขียดครับ มันคิดว่าเป็นเขียดครับ ปลาค่อ ท่าเรือหนองหาน ยามค่ำๆ บรรยากาศครับ กินบรรยากาศ เสียงนกเสียงหนูได้ เสียงนกเสียงหนู เสียงธรรมชาติ อิดอิดอาดอาด ชอบแจ๊บแจ๊บ เสียงนกกา บินกลับรังครับท่านผู้ชม มา มา เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมย้ายมาหมายนี้ครับ หมายปลาค่อนี่มันต้องแบบหกๆ ได้ มันต้องหกๆ นี่ นี่ เอา มาเบิ่งกันจะๆ มาเบิ่งกันจะๆ ตีแบบหัวเฮือนี่แหละนี่ เอา ผิวน้ำอยากตีงได้ผู้ชมเอ้ย แสดงว่าเพิ่นอยากจอบกินอยู่ได้หั่น ผิวน้ำอยากตีง ป้า เห็นบ่คำก้อนนี่เซอะ ตีล่อเพิ่นหลายๆ เทื่อนี่ ปลบใส่ได้หั่น ตีล่อๆ ตาปานเจ้าก็อย่าลากหลายเร็วหลาย เพิ่นก็สิเว้าแหละ ลากเร็วหลายมันก็บ่ทันแล้ว เพิ่นก็สิเว้าแหละ เอา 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 ซ่าๆ ลองเบิ่งหนูซะ เอาซ่าๆ ลองเบิ่งหนู ค่อยๆ เยือบๆ มา โอ้ อยากเกาะครับ อยากเกาะ อยากเกาะจักหน่อยครับ ตีปลาค่อนี่ต้องตีย้ำๆ หลายๆ เทื่อได้ครับ ตีย้ำๆ ยั่วเพิ่นหลายๆ เทื่อ บางคนนี่ยืนเป็นชั่วโมงครับ ที่ลึกได้ เซียนเขาหลายคนนี่ ปานคนอ้วนเห็นแล้วครับ เห็นแล้ว พวกเซียนพวกหยัง มา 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 มาหมายนี้ครับ มาหมายนี้อีกจัก 2-3 บาทเนาะ ป้า ยังข้องใจหมายนี้ครับ นี่ นี่ เอานี่ ขออนุญาตหมายนี่ มึงหนูจัก 2-3 บาท มึงหนู เอามึงหนู เอา นี่ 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 จักลายตาจักหน่อยเนาะ เอา ขอจัก 2 บาทไป เห็นเหยื่ออยู่บ่ท่านผู้ชม เห็นเหยื่ออยู่บ่ครับ สอง ป้า คนเฮามันก็สุดท้ายแล้วมันก็ถึงขีดอดทน มันก็ต้องได้หยุดครับ เพราะว่ามันบ่กินนี่แหละ <laughs> ตีไปก็ดี เอ้า เดี๋ยวมื้อใหม่เนาะครับเนาะ เฮาสิมารีวิวตีปลาค่อหนองหานอีก สำหรับทริปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงครับ ที่ติดตามปานคนอ้วน เอากดไลค์กดติดตามให้หน่อยเด้อ ถ้ามักคักๆๆ ก็ดี เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับ เอาพอหอมปากหอมคอเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม